เขาก็มาเตือน กรณีที่เห็นคนข้ามทางม้าลายเนี่ยนะครับแล้วปรากฏขับมานะขับรถมาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วไม่หยุดนี่ จะถูกปรับ ไม่น้อยนะ สี่พัน บาทแถมยังถูกตัดแต้มอีกเขาก็เลยนี่นะครับย้ำ นะครับว่ารอบนี้ ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายนี่นะครับปรับไม่เกิน สี่พัน บาทเดิมเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะ <laughs> เดิมนี่ปรับ หนึ่งพัน บาทอยู่แล้วรอบนี้เพิ่มสี่เท่าเลยไม่เกิน สี่พัน บาทแถม ถูกตัดแต้มอีก เพราะฉะนั้นย้ำ ว่าเขามาใช้ระบบตัดคะแนนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัดเฉพาะคะแนนนะโทษปรับก็ยังมีนะเป็นตัวเงินเนี่ยนะครับตรงนี้ย้ำนี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่ง ที่ย้ำว่าตอนนี้เขาเริ่มใช้ระบบตัดคะแนน เพื่อสร้างวินัยจราจรบวกกับค่าปรับนะสองส่วน ปัจจุบันต้องมีใบขับขี่ทุกคนและทุกคนที่มีใบขับขี่ก็จะมีสิบสองคะแนนเป็นทุนเดิมเก็บไว้แต่ถ้าเกิดไปทำความผิดกฎจราจร ประมาณยี่สิบฐานความผิดก็จะถูกตัดคะแนน หนึ่งคะแนนสองคะแนนสามคะแนนสี่คะแนนถ้าเหลือศูนย์โอ้โหแสดงว่าผิดกฎจราจรกระฉูดเลยนะครับก็จะถูกพักใบขับขี่เก้าสิบวันและที่สำคัญในช่วงที่ถูกพักใบขับขี่เนี่ยถ้าเกิดฝ่าฝืนไปขับรถไปขี่มอเตอร์ไซค์อีกเนี่ยแล้วถูกตำรวจจับได้เนี่ยจำคุกสามเดือนปรับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทการตัดคะแนนยี่สิบฐานความผิดเนี่ย กรณีตัดหนึ่งคะแนนเนี่ยมีอยู่สิบฐานความผิดนะคือโทรศัพท์ขณะขับรถ ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อก ขับรถยนต์ไม่คาดเข็มขัดคนนั่งข้างไม่คาดเนี่ยนะครับขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ขับรถบนทางเท้าเนี่ยพอพี่ๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหมแล้วชอบเหลือเกินนะฮะขี่บนทางเท้าเนี่ยแล้วชอบไปชนคนที่เขาเดินด้วยสิไม่หยุดทางม้าลายเห็นไหมครับโดนหนึ่งคะแนนนะครับไม่หลบให้รถฉุกเฉินที่เขากำลังเปิดไซเรนเปิดไฟเนี่ยนะจำเป็นที่ต้องเอาผู้ได้รับบาดเจ็บและคนไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเนี่ยไม่หลบเนี่ยโดนหนึ่งคะแนนนะครับขับรถโดยประมาท ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่ติดป้ายภาษี ทั้งหมดเนี่ยนะครับถูกตัดหนึ่งคะแนนนอกเหนือจากนะโดนปรับแล้วนะ เปรียบเทียบปรับเป็นตัวเงินแล้วถูกตัดอีกหนึ่งคะแนน ดูกันต่อครับต่อมา สองคะแนน อันนี้สามฐานความผิดฝ่าไฟแดง ขับขี่รถย้อนสอนและ ขับขณะถูกพักใช้ใบขับขี่อันนี้สองคะแนนนะฮะถูกตัดสามคะแนน ขับขณะหย่อนความสามารถร่างกายอาจจะไม่พร้อมนะครับ สติสตังไม่พร้อมที่จะนะครับขับรถแต่ไปขับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับขับผิดวิสัย นะครับพวกที่ขับนะครับหวาดเสียวอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วบางคนชอบด้วยนะ นะครับมอเตอร์ไซค์ค่อยนั่งไปยืนขี่อะไรประมาณนี้อ่านะครับแล้วก็จะโพสต์ในโซเชียลยิ่งเป็นหลักฐานให้โดนนะครับชนแล้วหนี นะครับนี่คือตัดสามคะแนนและสุดท้ายถูกตัดสี่คะแนนนี่ เมาแล้วขับ แข่งรถโดยไม่ได้รับอนุญาต ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น ไอ้กรณีนี้หนักสุดสี่คะแนนเพราะณปัจจุบันครับการชำระนะค่าปรับเนี่ยมันง่าย นะชำระผ่านแอปเป๋าตังได้เลยนะครับเขาบอกว่าคะแนนที่ถูกตัดไปเนี่ยพอครบปีจะคืนอัตโนมัติเช่นโดนตัดวันนี้ ผ่านไปอีกหนึ่งปีปีหน้าเนี่ยคะแนนที่โดนตัดไปเนี่ยจะคืนกลับมาโดยอัตโนมัติเลยกรณีเหลือน้อยกว่าหกคะแนน ได้ปีละสองครั้งนอกเหนือจากนี้นะครับวิธีคืนคะแนนคือไปอบรม นะครับที่กรมการขนส่งทางบกนะครับถ้าอบรมครั้งแรกเขาจะคืนให้ไม่เกินสิบสองคะแนนเลยนะ แต่ถ้าครั้งที่สองไม่เกินหกคะแนนถ้ากรณีคะแนนเหลือศูนย์เลย อันนี้แน่นอนต้องไปอบรมไปอบรมใหม่ว่างั้นเถอะอบรมผ่าน จะได้คะแนนคืนมาสิบสองคะแนนนะครับเอามาเก็บไว้ใหม่ แต่ถ้าไปอบรมแล้วอบรมดันไม่ผ่านอีกเนี่ยได้คืนแค่แปดคะแนน นะครับแล้วเขารอดูความประพฤติ หากครบปีไม่ถูกตัดเขาจะคืนอีกสี่คะแนนก็ไปโหลดแอปนี้เลย ดี พี เอส ซี ขับดีพอโหลดแล้วเนี่ยท่านก็ต้องกรอกข้อมูลในการเชื่อมกับบัตรประจำตัวประชาชนและใบขับขี่นะเห็นไหมครับ เขาจะบอกเลยว่าผมมีอยู่กี่คะแนนเห็นไหมฮะบอกเลยสิบสองคะแนนจำนวนใบสั่งคงค้างศูนย์เคารพกฎจราจรดีที่สุดจะได้ปลอดภัย